สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็ตามผลโหวตกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะลงทันด้วยนะ รถคันนี้นะครับผมก็จะเป็นของที่เห็นได้ประจำโดยเฉพาะใครที่เล่น squad และชอบหยิบพลร่มรัสเซีย นะครับเห็นกันประจำ ก็ใน squad ถือว่าดีไหมก็ดีอยู่แต่ในเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผม คันนี้นะครับมันก็คือ สอง เอส ยี่สิบห้า เอ็ม Spruce เอส ดี เอ็ม ใช่ป่าวว่าชื่อมัน จำไม่ได้ อ่า Sprut เอส ดี เอ็ม หนึ่ง ตามนั้น ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น top สายรัสเซียเป็นรถถังเบานะครับผมที่ในเกมจะมี Sprut อยู่สองคันก็คือตัวนี้ กับตัวนี้ถามว่าต่างกันไหม ระบบอาวุธนะครับผมของตัว top จะดีกว่า แค่นั้น นะครับผมแล้วก็ rate ต่ำกว่าด้วย อ่ะ สอง เอส ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับผม rank เจ็ดสัญชาติรัสเซีย Battle Rate สิบจุดศูนย์ อาวุธนะครับผม เจ็ดจุดหกสอง พี เค ที เอ็ม สองกระบอกกระสุน สี่พัน นัดนะครับผม เป็นร่มแกนหนึ่งบนหลังคาหนึ่งแล้วก็ตัวที่อยู่บนหลังคานะครับเป็นปืนที่คุมด้วยไฟฟ้านะครับผม อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตร สอง เอ เจ็ดสิบห้าขีดหนึ่ง ขนไปได้ สี่สิบ นัด First Stage ยี่สิบสอง smoke หก ลูกยิงออกทีละสองนะครับ อัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบสองจุดเก้า องศาต่อวิ มุมกดลบสี่ มุมเงย สิบหก อัตราบรรจุกระสุน เจ็ดจุดหนึ่ง วิ เป็น auto load นะครับ ก็ตัวถังด้านหน้า สี่สิบ ด้านหลังด้านข้าง ยี่สิบ ป้อมปืนด้านหน้า สี่สิบสาม ด้านหลังด้านข้าง ยี่สิบ พลรถ สามนาย ผบ.พลปืนพลขับ ผบ.คุมปืนหลักได้ น้ำหนัก สิบแปด ตัน แรงเครื่อง ห้าร้อย แรงม้า ครบรอบที่ สองพันหก Max Speed เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันนะครับ Thermal Gen สอง ผบ.พลปืนนะครับผม เลเซอร์ อี เอส เอส โดรน เอาเรื่องกระสุนของมันนะครับผมก็ตามนี้ ซึ่งก็เป็นกระสุนรถถัง top rank รัสเซีย นะครับลูกเดียวกัน ที แปดสิบ ที เก้าสิบ ลูกเดียวกันหมดเลย นะ โอเคคันนี้นะครับมันมีดีอะไรอย่างแรกเลยที่คุณเห็นกันเมื่อกี้นะครับเรื่องอาวุธเรื่องปืนของมัน ยิงเข้าทุกอย่าง ถ้าลูก top รัสเซีย ยิงอะไรเข้าคันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน นะครับผมแล้วก็อย่างคือ rate มันต่ำนะครับผมแค่ สิบจุดศูนย์ แสดงแปลว่าคุณอาจจะเจออย่างมากแค่ สอง เอ สี่ หรือพวก เอ สี่ ตัวแปลกๆจะเช่น เอ สี่ เอ็ม ของแคนาดาหรือของโปแลนด์อะไรพวกนี้นะครับผม ก็จะเจอแปลกๆมาประมาณนี้แหละแต่ก็ไม่ถึงขั้นแปลกมาก นะครับ ก็ถามว่าดีไหมของดีดีเลยล่ะ ดีแต่ติดเรื่องคือเกราะของมันที่เป็นรถถังเบานะครับผม มันบางไม่มี composite ไม่มีอะไรเลย นะครับตามที่ผู้คุณเห็น เหล็กล้วนๆ แล้วก็มันลอยน้ำได้นะครับคันนี้ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันลอยน้ำได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคันนี้มันถึกมาใน squad ก็ดี นะครับใน squad มันอะไรบ้างนะ อาร์ พี จี Tandem Charge ลูกสองลูกยังเอาไม่ลงเลยบางที ก็ไม่รู้สิแต่ในเกมนี้แม่งไม่ใช่วะ ก็ตามนั้นนะครับผมคือมันของดีอยู่ ก็คุ้มกับการปั่นมาเล่นอยู่นะครับสายถังเบารัสเซียแต่ด้วยความที่ ใครที่ตามช่องผมมาก็จะรู้ว่าพี่แม่งเกลียดรถถังเบาแต่คันนี้ข้อยกเว้นนะครับคันนี้ผมชอบของดีดีจริงๆใครที่แบบปั่นรัสเซียอยู่ก็หารถถังเบาเล่นกับเพื่อนก็ลองดูคันนี้นะครับผมไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ของดี นะ ก็วันนี้นะครับผมโซโล่คนเดียวแล้วก็ลองโปรแกรมอัดด้วยเพราะแม่งเหวอแปลกๆเลยลงลบลบทิ้งหาตัวใหม่มาใช้อันนี้ก็ลองดูนะครับผมถ้าเกิดว่าเอ้ยพี่ภาพทำไมมันเป็นอย่างนี้วะพี่ก็เออบอกมาเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งเซตกันดู นะครับก็คือลองเปลี่ยนโปรแกรม เออมา ตามนี้นะครับผม สอง เอส ยี่สิบห้า เอ็ม Gameplay Let's go เมอร์เขาว่า บรรจุบรรจุ เอ่อ เอ เอ็กซ์ สามสิบ มึงไปละ อ่า เอ็กซ์ เอ็ม ป่าวะอ๋อ เอฟ เอ็กซ์ สี่สิบ มั้งสามสอง สี่สิบสักตัว เออสี่สิบ บรรจุ จะมีคนมาไหม ไม่เห็น มีโดรนอยู่บนหัว สโมก ออกมาเด เครื่องบิน หวังว่าไม่ใช่เรานะ เรียบร้อย ไปละ เออ เออเกือบแล้วดาโดเกือบแล้ว เอื้อเซนทโร เอ๋
ついてきてください。
เอเอบรามส์ เอบรามส์ ลาก่อนเอบรามส์
飛行機発見。彼らをバリバリ撃ち落とすか？
เสียงเครื่อง
マークのところに地上があります。
แบดลี่ ลาก่อน
先生、気をつけてね。マークのところに地上があります。先生、気をつけてね。ついてきてください。ついてきてください。空中目標探索中。ブロックさんびゃくさんじゅう、ごひゃくメートル。マークのところに地上があります。先生、気をつけてね。マークのところに地上があります。先生、気をつけてね。
เอ๊ะ เอ๊ะ บีเกิล เรียบร้อย เดี๋ยวมันต้องมาสปอนล่อกูแน่ กูไปละ ร้อยมันสปอนแล้ว เร็วๆเลย นับ ขยับแล้ว
マークのところに地上があります。
เอาไงจะเดินไหม
先生、気をつけてね。空中目標探索中。
ไม่เหรอ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย โอ้ มันไม่เห็นเหรอ หรือมันไม่ได้คิดจะยิงอยู่แล้ว
マークのところに地上があります。先生、気をつけてね。マークのところに地上があります。
โอ้โห
先生、
เลย
気をつけてね。
ยิง โหลดเดอร์
空中目標探索中。
ไม่โดน แทร็ก
空中目標探索中。
เร็วๆเลย
ブロックきゅうじゅう。よんひゃくメートル。
โอ้โห เทรด โอเค เทรด เทรด
ごひゃくメートル。マークのところに地上があります。先生、気をつけてね。
แล้วเพิด เร็วๆเลย เรียบร้อย ปูม่า เรียบร้อย
よくやった。
ถอย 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 เราไม่มี เอ เอ กับเครื่องบินเลย เวรแล้วไง
空中目標探索中。
เสียงรถด้านหน้า
ブロックにじゅう。せんメートル。
และเพิด บรรจุ
空中目標探索中。
ชาเลนเจอร์
ブロックさんじゅう。さんびゃくメートル。
ลาก่อน
空中目標探索中。ブロックにじゅう。せんメートル。空中目標探索中。ブロックにじゅう。せんメートル。空中目標探索中。
เปรตเกือบยิงแล้วไง
ブロックよんじゅう。ごひゃくメートル。空中目標探索中。
อืม และคอมบาเกน
ブロックにじゅう。せんメートル。空中目標探索中。
มึงจะสแปมดีพอยหาพ่อมึงเหรอ
空中目標探索中。
อ่ะปูม่า
ブロックにじゅう。せんメートル。ついてきてください。ついてきてください。
เสียงเทอร์ไบเหรอ อ๋อสี่เก้าสิบไปอยู่นั่น เอื้อ ครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ตามที่เห็นของดีนะครับ แต่ไปเล่นห้องเรียวแล้วมันไม่รุ่งเฉยเลยว่ะ ก็เลยหนีไปเล่นห้องซิมดู แล้วปรากฏก็คือดันขึ้น ดันมือขึ้นห้องซิมเฉย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม ของดีของดีลองเก็บมาเล่นกันดู แล้วก็คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปเดียวของทางสัปดาห์เพราะไม่ว่างนะครับ ก็หลักๆก็แก้ปัญหาไอ้โปรแกรมอัดนี่แหละ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งก็ถ้าคลิปลงแล้วก็แปลว่า คลิปนี้คือคลิปเดียวของทั้งสัปดาห์นะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่นะ โอเคครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Sub ให้ด้วย อยากเห็นขั้นไหนรอบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โว้ย